อ่ะสวัสดีครับ มาดูการ Copy Trade วิธีการ Copy Master ใน Broker Orcara Gold Exclusive นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์ของ Orcara Gold Exclusive นะ เราล็อกอินเข้าไปก่อน จากนั้นเนี่ยให้เรากดที่เมนู Social Trade นะครับ กดเมนู Social Trade เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี list ของ Master อยู่นะฮะ ตรงนี้ ถ้าเราเป็น follower ก็คือคน copy เราเลือก Master นะครับ ว่าเราจะเอาคนไหน เอาพอร์ตไหน เอาเอาเอาใคร อะไรอย่างเงี้ยนะเอ่อสำหรับของผมก็มีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง ตัวนี้เนี่ยขั้นต่ำอยู่ห้าร้อยตัวนี้ขั้นต่ำสามร้อยแต่ว่าตัวขั้นต่ำนี้ต้องสอบถามผมก่อนนะ เพราะว่ามันจะปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม balance นะเพื่อที่จะให้เอ่อคือถ้าคน follower มียอดที่ต่ำกว่า master เนี่ยมันจะอันตรายนะฮะ แต่ถ้ายอดของ master สูงขึ้นเนี่ยเอ่อคือ balance ผมสูงขึ้นแต่ follower ยังเท่าเดิมอย่างเช่นอ่ะตอนแรกเป็นเป็น min สามร้อยหรือ min ห้าร้อยก็แล้วแต่นะเอ่อสมมุติว่าเป็น min สามร้อยก่อนละกัน สมมุติเป็นพอร์ตนี้ ทีนี้พอร์ตผมโตตอนนี้ปัจจุบันนี้พอร์ตโตไป ตอนนี้มี balance equity เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมอยู่ที่หกร้อยแล้วกัน แต่ว่า follower อยู่สามร้อยทีเนี้ยในการเทรดเนี่ยผมจะเทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมื่อเทียบกับ หกร้อย กับเทียบกับ สามร้อย ของ follower เนี่ย สามร้อย follower มันจะมีโอกาสเสี่ยงกว่านะครับ มากกว่าได้ความเสี่ยงมันสามารถลดลงได้นะครับ ในการปรับเรื่องเรื่องในในเรื่องของการ Copy รู้สึกมันจะปรับได้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องมาเรียนรู้พร้อมๆกับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปว่าวิธีการ Copy ยังไง แต่ตอนนี้พอร์ตพอร์ตนี้มันโตขึ้นมา Equity มันรวมโบนัสอะไรด้วยเนี่ย มันโตขึ้นมาจะหกร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ห้าร้อยกว่าแล้วนะครับ ทีนี้อันนี้ยังแก้ไม่เสร็จเนาะอันนี้มันจะมี fee ห้าสิบ fee ยี่สิบส่วนอันนี้จะ fee สามสิบนะครับ ในเรื่องของค่าธรรมเนียม ซึ่งจริงๆมันมีฟังก์ชันถ้าที่ผมดูนะ มันมีฟังก์ชันในเรื่องของการปรับค่าตรงนี้หลากหลายวาไรตี้มากเลย ข้างในในในตัว Master นะครับ มันสามารถปรับลดลงได้อีกหรือเพิ่มขึ้นได้อีก แล้วแต่เรา มันสามารถ offer ในเรื่องของค่า fee ให้กับพวก agent ได้ด้วยนะ เหมือนกับปรับให้ผู้แนะนำได้ด้วย อย่างเช่น สมมุติว่าอันนี้ fee ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีผู้แนะนำมาเนี่ย มันสามารถตั้งค่าว่าผู้แนะนำเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะ แต่ว่าเราจะต้องตัว master เองจะต้องรู้ว่าใครเป็นผู้แนะนำบ้างนะครับ มันสามารถที่จะให้ในส่วนของ percentage ว่าคุณจะได้คนที่เป็น agent เนี่ยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเอาแบบ step แรกก่อนละกัน วิธีการในเรื่องของการ copy trade นะครับ เราสมมุติผมสนใจอันนี้แล้วกัน อาจจะบอกว่าก่อนที่เราจะกด invest นะครับ ตรงกด invest ตรงนี้แหละนะครับ เป็นการที่จะเรากำลังจะคัดลอก master เราจะต้องมีพอร์ตพร้อมกับ balance แล้วนะ balance หรือ equity เราจะต้องมีเพียงพอนะครับ กับข้อกำหนดเรื่องขั้นต่ำที่ master เขาเซตไว้ ถ้า master ไม่เซตไว้ มันจะ copy เลย อันนี้ผมเข้าไปแก้ให้แล้วนะครับเพื่อที่จะทำการสาธิตวิธีสอนวิธีในการ invest ตรงนี้มันจะเลยจะไม่มีขั้นต่ำแต่เดี๋ยวผมค่อยมาปรับใหม่เอ่ออันนี้ก็กด invest นะครับปึ๊บนะ ก็เนี่ยมันจะเริ่มจะให้เราทำการลงทะเบียน อันนี้เนี่ยเป็นการลงทะเบียนแบบเป็น follower ก็คือผู้ติดตามโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัติ เราก็ใส่หมายเลขพอร์ตนะครับ เราต้องเปิดพอร์ตขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ต้องมีเงินพร้อมด้วยนะ อย่างอันนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีข้อมูลตรงนี้มาว่า เอ่อ มีขั้นต่ำ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้จะมีโชว์ อ่ะดูอันนี้ เห็นไหมว่าอันนี้มันจะมีโชว์ minimum minimum balance อยู่ที่ สามร้อย นะครับ แต่อันนี้ยังไม่ อันนี้ไม่ได้โชว์ เพราะว่าอันนี้ผมลบออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมสาธิตไม่ถูก มันมันทำไม่ได้ มันจะฟ้อง error นะครับอ่ะอันนี้ใส่รหัสเทรดนะครับ รหัสที่เราเอาไว้เทรดของพอร์ตนี้ ตอนที่เราเปิดพอร์ตอ่ะ มันจะมีให้เราใส่รหัส master กับรหัส investor ใช่ไหม เราก็เอารหัส master มาใส่นะครับ ไม่งั้นมันจะ Copy ไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียน มันใช้หมายเลขพอร์ต แล้วก็รหัสที่เทรดของพอร์ตนี้ จากนั้นเราก็ register นะครับ ตรงนี้จริงๆมันจะมี offer อีก ถ้าเกิด master เขาทำนู่นนั่นนี่ไว้นะครับทำ offer ไว้นะครับ จากนั้นเรากด register เมื่อ register เสร็จแล้วนะครับนาน เขาก็จะเนี่ยมีอธิบายว่า don't forget to set up your copy option before activation นะครับ เรา copy เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการ activate ด้วยนะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น อ่ะเขาก็บอกว่าอะไรนะ future to copy อ่า โอเค subscription strategy อืม volume and direction นี่มีการปรับความเสี่ยง แล้วก็มีการยกเลิกการ copy โอเค มาดู อ่ะ ตอนนี้เราได้เป็น subcontract ไม่ใช่ เราได้เป็นคน copy แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น detail อ่า มาดูกันนะครับ มา Auto Scale มา Edit ตรงนี้ก่อน เราไปเช็คกัน อืม โอเค อันนี้มันสามารถกำหนดได้นะครับ เนี่ยเราลองลองดู อันแรกเลยนะ ไปดูกัน ก็คืออันหลังจากที่เราล็อกอินปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันจะอยู่ตรง Home Portfolio มี Home มี Subscription มีพอร์ตนี้เนาะ เป็นรายละเอียดของพอร์ตนี้ ก็มาอันแรกเลยนะครับ อันแรกกด Edit ปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่าอันเนี้ย volume scale เนี่ย ก็คือเหมือนกับเราจะ copy ยังไง ถ้า auto scale เนี่ย มันจะ copy แบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สมมุติว่า master มี สามร้อย คุณมี สามร้อย หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นั่นหมายถึงว่าถ้า master ออก หนึ่งล็อต เราได้ หนึ่งล็อตนะครับ สัดส่วน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง อันนี้คือความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลย ความเสี่ยงเท่ากันเลย ก็คือถ้า master พอร์ตแตก follower ก็พอร์ตแตกนะครับ อันที่สองนะครับก็คือ multiply multiply เนี่ย มันก็จะ copy ตาม volume ที่เราจะ multiply นะ ไปดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมบ้าง อ่ะ โอเค นะ อันนี้นะ อันนี้ก็คือเหมือนกับ copy เป็นจำนวนกี่เท่านะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนกี่เท่านะ สมมุติว่า master ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้เราก็ยังไงก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า master ออก ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเราตั้ง หนึ่ง เนี่ย เราก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าเราตั้งแค่ ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย ครึ่งหนึ่ง สมมุติ master ออก ศูนย์จุดหนึ่ง เราจะออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็อันนี้ก็จะเบาลง อย่างเช่น สมมุติ master มีทุนอยู่ ห้าร้อย เรามีทุน หนึ่งพัน แสดงว่าพอร์ตเราอะโตกว่า master สองเท่า ใช่ไหม ถ้าเราตั้งไว้หนึ่งนะ มันจะออกเป็นแบบสัดส่วนเลยนะ ก็คือว่า อย่าง auto scale เนี่ย มันก็จะออกหนึ่งต่อหนึ่งเลย เนาะ auto scale เนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกอีก balance หรือ equity นะครับ เนี่ยไปที่อันนี้ก่อน ไอตัว fix ไม่ต้องอธิบายหรอก fix เนี่ยมันคือการที่แบบ fix lot อะ เออ fix lot เนี่ยเราไม่สนใจเลยว่า master ออกล็อตเท่าไหร่ แต่เราเอาล็อตแค่เนี้ย สมมติ master ออกหนึ่งล็อต ห้าล็อตสิบล็อตศูนย์จุดศูนย์ห้าล็อตศูนย์จุดศูนย์หนึ่งล็อตก็แล้วแต่เราจะออกหนึ่งล็อต สมมุติเราต้องการออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งล็อต มันก็จะ copy ออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งล็อตเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็น fix มาดูตัว multiply นิดนึง ตัว multiply เนี่ย ผมจะอธิบายยังไงดี อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมมี master มี ห้าร้อยละกัน ฟังดีๆนะ master มี ห้าร้อย แล้วเราก็มี ห้าร้อย เหมือนกัน นะ ตัวคน copy ก็มี ห้าร้อย แต่เราจะมองว่า ถ้าเราถ้า master พอร์ตแตก นะ ถ้า master พอร์ตแตกเนี่ย เรา เราไม่อยากพอร์ตแตกตาม master สมมุติว่าเราอ่ะเสียยอมเสียได้แค่ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ตรงนี้เราจะต้องตั้ง ศูนย์จุด ห้า นะครับ มันจะทำให้เวลาเรา copy master เนี่ย มันจะลดหลอตตามสัดส่วน ลงมา แต่เนี้ยมันจะใช้ได้สำหรับ master ที่เขาออกหลอตที่มัน เยอะอะออกหลอต ศูนย์จุดศูนย์ ตั้งแต่มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะ เหมือนสมมุติว่าถ้า master ออก ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ master ออกหลอต ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย แล้วเราตั้งค่า ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้ อันนี้หมายถึงว่าเราตั้งค่า ศูนย์จุดห้า นะ ถ้าเราตั้งค่าไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า เนี่ย มันจะหารหลอตเราไง คุณนึกออกปะ ก็คือถ้า master ออก ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้า master พอร์ตแตกเนี่ย ตัวเราอาจจะเสียแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง สมมุติว่า master ออก ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต เราอ่ะจะได้คน copy อ่ะจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ก็คือลดลง สิบ เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า master พอร์ตแตก เราจะเสียพอร์ตเนี่ยแค่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ศูนย์จุดสอง ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ศูนย์จุดสาม ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น แล้วก็กำไรมันก็จะลดลงตามด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าความเสียหายน้อยแล้วกำไรก็ยังคงเท่าเดิม กำไรมันก็จะลดตามสัดส่วนไง มัน master กำไรไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้แค่กำไร สามเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับ แต่ว่าผมอยากให้มองในเรื่องของ การปรับความเสี่ยงแล้วกัน แต่ถ้าใครที่ คิดว่า รับความเสี่ยงได้เท่ากันกับ master เลย ก็ตั้ง หนึ่ง หรือง่ายๆสุดก็คือ Auto Scale นะครับ นะ ตัวนี้ก็เลือกเป็น Balance อย่าเลือกเป็น Equity เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวบางที เอ่อพอ equity มันลดลง แต่ balance มันมันไม่มีการ cut หรือว่า balance มันไม่ balance มันจะคงที่กว่า equity คุณนึกออกปะเพราะ equity มันถ้ามันมี มันมีออเดอร์ค้างอยู่อะ equity มันจะเพิ่มลดตามออเดอร์ออเดอร์ที่ค้างอยู่ไง นะอันนี้ผมก็แนะนำให้เลือกเป็น balance ส่วนในเรื่องของ multiply ที่ผมอธิบายตรงนี้เนี่ย มันจะใช้ไม่ได้กับ master ตัวนี้ master ของผมเลย มันจะใช้ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ คือตัว master เนี่ย คือผมเนี่ยจะเล่นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเอง ไม่ได้ใช้หลอตเยอะ แต่ว่าใช้เล่นหลายไม้แค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหลอตตัวนี้มันไม่สามารถเล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วนึกออกไหม พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ อ่า เพราะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะทำให้ลดความเสี่ยงลง นะ เอ่อ เราอาจจะต้อง ทำยังไงดีเดี๋ยว เราอาจจะต้องตัดสินใจ เซตในเรื่องของความเสี่ยงในส่วนอื่นๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ความเสี่ยงของส่วนอื่นๆ ก็คือเหมือนยกเลิกการ Copy เมื่อ Equity เราต่ำกว่า ห้าร้อยอะไร เอ่อ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าให้ ให้ทำการคัดทิ้งอะไรประมาณนี้ จริงๆอะลูกเล่นมันคงมีแหละ แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน นะ อันนี้ก็ปรับเป็น Auto Scale ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมันออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไง แต่มันเล่นหลายไม้แค่นั้นเอง มันไม่ได้ออกหลอตที่มันใหญ่กว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ โอเค แล้วก็เซฟ นะ ถ้าตรงนี้มันบอกอย่างนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไร มาดูอันนี้ก่อน อันนี้คืออะไร Max Open Volume อ๋อ เราสามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าเราจะ Copy สูงสุด นะ กี่ล็อต นะ ซึ่งอันนี้ต้องไปเล่นเอา แต่ว่าเบื้องต้นอย่าไปยังไม่ต้องไปทำอะไร แต่ว่าต้องลองทดสอบดูอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ มาดู Risk Management กัน กด Create ขึ้นมา มันจะมีอะไรให้เราบ้าง Floating Loss Total Loss Total Profit มาดูเรื่องเกี่ยวกับ Total Profit ก่อน อ๋อ สมมุติว่านี้มันเป็นการตั้งกำไรแบบอัตโนมัติ อย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการแค่สิบเหรียญ นะฮะ สมมุติเราต้องการแค่สิบเหรียญเราหยุดนะครับ อันนี้ก็คือ คือถ้าเกิดกำไรถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือหยุดคัดลอกเลย นะ ก็หยุดคัดลอกเลยปุ๊บ เรา action ยังไง close all นะก็คือปิด อันนี้ก็แล้วแต่เราลองไปเล่นดู เอ่อส่วน floating loss นะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่ขาดทุนอยู่ นะครับ อย่างเช่น เนี่ยเออเนี่ยเรามาตั้งความเสี่ยงตรงนี้เอานะสมมุติว่าถ้าเรามี ห้าร้อย เหรียญแล้วเราแบบเออเรารับความเสี่ยงได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขาดทุนถึง ห้า สองร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย ก็คือให้ close all ไปเลย นะครับ นะ มันมีแบบ close unprofitable ก็คือ ปิดออเดอร์ที่ยังไม่ได้กำไร นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ลองไปเล่นดูก็ใช้ประมาณนี้ loss ก็เหมือนกัน total loss total loss เนี่ยความหมายมันก็เหมือนกับถ้าขาดทุนเท่านี้ ก็คือจะทำยังไง unsubscribe ก็คือเป็นการยกเลิกการ copy นะครับ อันไอตัว suspend เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการเอ่อเหมือนกับ นี่ไง ก็คือเหมือนหยุดอะ หยุดการก๊อป นะครับ อ่ะไอตรงนี้เป็นเรื่องของการเซตเรื่องของความเสี่ยง เมื่อเราเซตเราก็ create นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น detail ด้านล่างของอันนี้มานะ ก็มีประมาณนี้ จากนั้นอันนี้มัน action อยู่แล้วเนาะมันมีการเราต้อง activate นะครับ activate ขึ้นมานะ action ก็คือเราต้อง activate นะ เรียบร้อยแล้วนะ เห็นปะตรงนี้มันถ้าใครไม่กด activate นะครับ มันจะยังไม่ copy นะทุกคน คุณจะต้อง activate ก่อน แต่ถ้าเราต้องการหยุดเราอันนี้ นะครับ suspend เนี่ย นะ แล้วเราก็ต้องมา อันนี้คือหยุดชั่วคราวนะ แต่ยังยังเลือก master คนนี้อยู่ นึกออกไหมครับ แต่ถ้าต้องการแบบยกเลิกไม่เอา master นี้เลยก็คือ unsubscribe นะครับ อันนี้เราต้อง activate นะครับ ตัว action ถ้าไม่ activate เนี่ยไม่ได้นะ โอเค เรา activate ปึ๊บ ส่วนอันนี้ก็ เออมันก็มี detail ของเราเนาะ ไม่มีอะไรมาก นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีพวก เอ่อ รายละเอียดออเดอร์อะไรต่างๆ นู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้ก็คือจบแล้ว เราไปดู my account เนี่ย มันก็จะมี โอเค มีพอร์ตนี้ ถ้าเรามี พอร์ตที่สอง พอร์ตที่สาม พอร์ตที่สี่ รู้สึกมันจะเพิ่มได้นะทุกคน ไปที่ home เนี่ย new หรือว่า new provider หรือ new subscription นะครับ นะ อันนี้ก็คือสามารถเอาพอร์ตที่สองก็ได้นะครับ ถ้าเรามี นี่นี่นี่อยู่นี่ อืม มีให้เลือก อันนี้ก็คือเราจะเลือก master คนอื่นๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเลือก master อื่นๆได้ต่อหนึ่งพอร์ตกี่อัน อันนี้ต้องไปลองเล่นดู โอเค ง่ายๆ หลักๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ย้อนกลับไปตรงไหนนะ logout อ่ะ ตอนนี้ logout มาแล้วนะ ทีนี้เราสมมุติว่าเราจะกลับมา login แล้วกัน อันนี้เราไม่จำเป็นต้อง register อีกแล้วนะ อันนี้สมมุติเราเคย login ไปแล้วเนาะ แล้วเรา logout ไปเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง register อีกรอบแล้วนะครับ เราลง login as a client เลยนะฮะ ตรงนี้ก็ใส่ username หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเท่าไหร่ละจำไม่ได้ มาดูกันถูกเปล่าไม่รู้ โอเค ถูก เนี่ย เราก็มา login อ่าแล้วก็เอ่อไปดู portfolio อ่า portfolio นะครับ ตอนนี้เรามี active อยู่หนึ่ง port นะครับ เรา copy ไอ้นี่อยู่นะครับ จะเห็นว่าเรา copy master นี้อยู่นะครับ หมายเลขอะไรนี่ชื่อเรานามสกุลเราเนาะ แล้วแต่อันนี้ performance ที่เราถูกคิดค่าธรรมเนียม กดตรงไม้เขาดูนะครับ ตรงนี้เราเข้าไปแก้ไขต่างๆนะครับ ต้องกดที่ตรงนี้ก็ได้มั้งอ่าตรงนี้เป็นแค่การกดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ถ้ากดตรงนี้เป็นแค่การดูรายละเอียด แต่ถ้าเราต้องการกดแก้ไข เราต้องไปกดที่ลูกศรตรงปลายนะฮะ เอ้ย ไหนอะเออไม่ใช่เว้ย ต้องไปที่ไหนล่ะ อืม ไปที่ Home เหรอ เดี๋ยวนะ Portfolio อ๋อต้องมาตรงนี้ไปที่หน้า My Portfolio แล้วก็มาที่ คลิกที่ อ่า คลิกที่ตรง Home เนี่ย ชื่อ Master หรือจะคลิกตรงปลายก็ได้มั้ง อ่า เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ อ่ะ เราคลิกขึ้นมาปั๊บ ถ้าเราต้องการเข้าไปแก้ไขในการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ปรับ Auto Scale ปรับเป็น Fix Lot เป็น Multiply นะครับ ตัวคูณกี่เท่า ลดลงก็ได้นะครับ เออ นะ Ratio เท่าไหร่ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้ Chat จี พี ที แปลนะ หรือใครจะ Copy แล้วก็ไปแปลใน Google Translate Translation ก็เอาเลยนะ อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะ่ะ เนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าไปแก้ไขอะไรก็กด edit เอ่อ อันนี้อาจจะดูงงๆหน่อยนะ จะบอกว่าอันนี้คือเมนูหลัก อันนี้คือเมนูหลักแล้วมันจะมีคำว่า edit ส่วนสามอันนี้เป็นเมนูย่อยของอันนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูหลัก มันเลยมี edit แล้วก็มีเมนูย่อยตรงนี้อีก นึกออกไหมนะ อันนี้เป็นเมนูย่อย มันไม่ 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 shift เข้ามาไง มันทำ มันก็เลยดูแบบตอนแรกๆผมงงมากเลยนะ แบบ เอ้ยทำไมแถวมันอยู่เดียวกัน มัน แล้วตรงนี้จะแก้ยังไง กดยังไง ตกลงมันคือ sub ย่อยของแต่ละ แต่ละเมนูใหญ่นะครับ อันนี้นะ อันนี้เมนูย่อยของอันนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูย่อยของอันนี้ ส่วน Risk Management ตรงนี้เนี่ย ก็อยู่ที่เราจะสร้างเพิ่มเติมอะไรนะครับ floating loss อันนี้คือโดนลากนะครับ floating loss นี่คือโดนลากนะครับ โดนลากเท่าไหร่ใส่ไปนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นหน่วยเป็น ยู เอส ดอลลาร์เห็นปะด้านหลังเป็น ยู เอส ดอลลาร์เราจะต้องเราต้องประเมินเองนะว่าพอร์ตเรามีเท่านี้ เราต้องคำนวณเองว่าความเสี่ยงเราจะให้มันถ้าโดนลากขนาดนี้เรายอมทิ้งไปก่อนนะครับ cut ทิ้งไปเลย ต้องมาปรับในเรื่องของ risk management เอา ส่วนอันนี้ก็จะ keep keep ไว้นั่นหมายถึงว่า มันจะไม่ทำอะไร มันจะไม่เปิดหมายเพิ่มคุณนึกออกไหมแต่ว่าเราอ่ะจะต้องเป็นคน คือมันยังไม่ cut ทิ้งอ่ะ สมมติเราตั้งไว้ที่ร้อยเหรียญ keep เนี่ย action เนี่ยก็คืออันนี้ดอลลาร์นะ floating loss keep เนี่ยก็คือยังคงคาไว้แต่จะไม่เปิดไม้เพิ่มอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ที่เหลือเราจะ action ยังไง ถ้า keep all หมายถึงว่าไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวฉันจัดการเองเนอะปะตัวคุณน่ะจะเป็นคนจัดการเองนะครับเอ่อปิดมือนะครับ ถ้า close all มันก็จะ close ให้เราหมดเลยนะครับ ส่วน close อันนี้ก็คือปิดอันที่ไม่มีกำไร ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง buy หรือฝั่ง sell นะครับ ปิดอันที่ขาดทุนอ่ะนึกออกปะส่วนอันนี้ก็คือปิดทั้ง buy และ sell ที่มันขาดทุน ที่มันไม่ได้กำไรนึกออกปะอันที่มันได้กำไรเนี่ยให้มันเก็บไว้เนาะถ้าต้องการ close ถ้าปิดทั้งหมดก็คือ close all นะครับ มีพอเข้าใจนะ keep all ยกเลิกการ copy นะ หยุดการ copy ถ้าเกิดติดลบเกิน หนึ่งร้อย ไม่ไม่ copy เพิ่มอ่ะ เออ แล้วก็เอ่อ keep all เนี่ยคือเราต้อง action ต่อเอง order ที่เหลือนะครับ close all ก็คือปิดรวบเลย ถ้าเกิดว่าถึงลบร้อยเมื่อไหร่นะครับ ก็ปิดรวบเลยนะ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงก็คือ close unprofitable อันนี้เนี่ยความหมายของมันก็คือปิดออเดอร์ที่มันไม่ได้กำไร ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Buy หรือ sell มันจะคล้ายๆกันกับอันนี้ไหมอ่ะ นะ มันเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะ อ๋อ อันนี้มันบอกว่าปิด copy position one by one หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ starting with the most lost one until lost อ๋อ คือโค้ชอันเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันติดลบ ถึงร้อยเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันจะปิดอันที่ ถ้าถึงร้อยปุ๊บเนี่ย มันจะปิดอันที่มากที่สุดก่อน พอมันปิดอันที่มากที่สุด ติดลบมากที่สุดปุ๊บ อันที่เหลือมันพอมันปิดติดลบอ่ะ มันก็จะลดลงถูกไหม ตัว floating loss เนี่ยมันจะลดลง พอปิดไปอันนึงแล้วปุ๊บเนี่ย จากร้อยมันก็จะลดลง พอลดลงปุ๊บมันก็ยังคงเก็บไว้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังโดนลากต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะปิดไปทีละไม้ นึกออกไหมครับ ประมาณนั้น เออ นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราสร้างแล้วก็ create อ่า เรา create ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย เห็นป่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาในส่วนของอันนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ floating loss มากกว่า หนึ่งร้อย ดอลนะ ให้ทำการปิดทีละไม้ นะครับ ก็ เราจะเก็บ เราจะ edit เราไปแก้ตรงนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมไม่ใช้นะ โอเค ถ้ามีอะไรสงสัยก็ มาทักถาม อย่าลืมไป action ด้วยนะครับ ต้องให้มันขึ้นเป็น เอ่อ เนี่ย ตอน action ตรงนี้ก็คือให้มัน activate ก็คือ copy สั่งการให้มัน copy นะครับ หลังจากเราตั้งค่าเลยเรียบร้อยแล้ว เราต้อง copy เราต้อง activate นะครับ ถ้าส่วนที่ unsubscribe ก็คือยกเลิกการ copy ยกเลิกการเชื่อมต่อกับ master อันนี้ นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีสองบรรทัดนี้นะฮะทุกคนมีบรรทัดนี้แล้วก็ มีบรรทัดบนเมนูมันจะมีสองเมนู แถวบนกับแถวแถวล่างตรงนี้นะครับ My Account History อะไรต่างๆ ถ้าใช้ในมือถือก็ ก็ อันนี้ทำไมมันเป็น นี่ไม่รู้ มันควรจะ activate อ่ะเรา activate ก่อน อ่ะมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็น pause อยู่ อ่า ตอนนี้ activity เป็นถูกแล้วนะครับตะกี้มันเป็นเครื่องหมายหยุด นะ ก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ